ผมเป็นผู้ป่วยโรคไตนะครับ เป็นไตระยะที่4นะครับ วันนี้เป็นวันที่ว่าไปตรวจผลเลือดนะครับ ผลปรากฏว่า ค่าไตดีขึ้นนะครับ เพราะว่าผมได้ทานอูมิ มาเป็นเวลาประมาณสัก2 เดือนได้ครับ พร้อมกับควบคุมอาหารนะครับ วันนี้ไปตรวจผลเลือดปรากฏว่าผลเลือด ดีขึ้นครับ ค่าไตเพิ่มขึ้นทำให้ผม ดีใจมากเลยครับ จากค่าไตของผมที่ว่าไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาแล้วนะครับ จาก 16 ตอนนี้ก็ขึ้นมา 7% นะครับ ก็เป็น 23 นะครับ ผมก็ขอขอบคุณ อูมินะครับ นี่นะครับที่ว่าทำให้ผม รู้สึกว่าตัวเอง มีกำลังใจมากขึ้นในการ ใช้ชีวิต ให้ดีขึ้นและก็ดูแลตัวเองให้ดีขึ้น ผมก็ขอขอบคุณ อูมิมากครับ ขอบคุณครับ